สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำเมนูผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ อือหือ สไตล์ แม่บ้าน ฝรั่งนะคะ ทำให้ทำให้ ทำให้ ฝรั่งกินนะคะ อย่างแรกเราก็ต้อง ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเนาะ เอาแบบหอม ฉุยๆไปทั้งบ้านเลย ทำกะเพราไข่ดาวนะคะ อืมอืมอืม มีใบกะเพราเยอะอยู่ นี่ กระเทียมเราใกล้แล้วค่ะ หอมฉุยไปทั้งบ้านเลย ถ้าใครไม่กินกระเทียมก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็คือทำตามสูตร คือว่าทำให้ ทำให้ ฝรั่งกินอะเนาะ แต่ทำให้คนไทยกินเนี่ยก็ ก็จะ จะเข้มข้นอีกแบบนึงเนาะ อืม วันนี้ทำเป็น กะเพราไก่นะคะ อืมกระเทียม หอมได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ อืม อืม เรียบร้อยแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ อืม ใส่ เครื่องปรุงตามใจชอบนะคะใส่เกลือ แล้วก็ผัด ให้เข้ากันนะคะ คือผัดให้ให้ไก่สุกว่างั้นเถอะเนาะ ปรุงรสตามตามใจชอบนะคะ ก็เครื่องปรุงรสก็มี ซีอิ๊วขาวเนาะ น้ำมันหอย เกลือ น้ำตาลพริกไทย ก็ แล้วแต่ เราชอบรสแบบไหนนะคะแล้วก็ปรุงไป ประมาณนี้ ก็ใส่ ใช้น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ อืม ใส่ หอมนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินหอมก็ไม่ต้องใส่นะคะ อืม แล้วก็ใส่ ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ใบกะเพรานี่แช่ตู้เย็นเอาไว้ นาน ก็เลย ตู้เย็นเป็นน้ำแข็ง เลยทำให้ใบกะเพราเนี่ย โดนน้ำแข็งไหม้ไปด้วย แม่บ้านเมืองนอกเนาะ อืม นี่ใส่ ใบกะเพราแบบใส่แบบไม่ไม่เกรงใจใครนะคะ คิดว่าเราจะต้อง ใช้น้ำนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป ใส่น้ำนิดนึงเดี๋ยวกับผัดกะเพราเราแห้งเกินไป อืม หอมฉุยเลย เรียบร้อยค่ะ ใส่พริกลงไปนิดหน่อย เกรงใจฝรั่ง พริกนี้ก็เผ็ดอยู่นะว่าไปนะ อืม มาทานด้วยกันนะคะ ในวันนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่กะเพราไข่ดาวนะ เป็นกะเพราไข่ต้มไป เพราะว่า ไม่ได้ทำไข่ดาว แต่มันมีด้วยความที่มันมีไข่ต้มเยอะเนาะ เราก็เลยต้องกิน กะเพราไข่ต้มค่ะ อือหือไง มาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่กินข้าวเด้อ มาทานด้วยกัน นี่ จะได้ประมาณนี้นะคะ กะเพราไข่ ต้มของเราเนี่ย อืม กะเพราไข่ต้มจ้า กะเพราไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มก็ สีสวยซะด้วยนะ นี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ กะเพราไข่ต้ม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เปลี่ยนสูตรนะคะ เป็นกะเพราไข่ต้ม นี่มาทานด้วยกันค่ะกะเพราไข่ต้มนะคะ เปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้มค่ะ